ยก็เจ้าก็เลยน่าเชื่อถือเขาบอกไว้ฟังนั่นแหละถ้าจิตเป็นจังไหนละ
ครับ
กูก็บอกไปตามเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนั่นละบ่ได้เถิมแทง
ครับ อืม
โอ้หลายหลายเมซี่ว่าคนโทรหาเมซี่โอ้บ่มันเป็นทิพย์เป็นร้อยสายบุญบอกว่าซั่น
อ๋อ ครับ
ได้ยินเมซี่ไปบอกเขาบอกสู่ฟังอยู่ผมสิซื้ออิฐซื้อปูนซื้อทรายเสร็จแล้วเดี๋ยวห้องเดียวบัดเนี่ย
ครับปู่
โอ้ สาธุค่ะ
สาธุครับปู่
กะซั้น
เดี๋ยวห้องเดียวเด้อลูกหลานเอ้ยญาติโยมเอ้ยอามีคนชนทั้งหลายเลี้ยวห้องเดียวลูกคำตั้งดีสำเร็จแล้ว
ครับ
ก็ทยอยมาพลละร้อยสองร้อยว่าท่านอันเมซี่บอกไว้ฟังนั่นน่ะ
อืม ครับปู่ ครับสาธุครับปู่
สาธุค่ะปู่
โอ้ยจะมันเป็นสายบุญในพอกากากเนาะโยมผู้ยิ่งโยมผู้ชายนี่ก็ได้
ครับ
อามีสูงมือตรงเด้อลูกหลานไอ้งวดเด้อคนจริงลูก
ครับ
เออได้โอ้ได้กุศลอยู่ดอกเย็บที่เอ้ยสองคนนั่นน่ะ
ครับปู่
เพราะว่าเป็นสะพานบุญในพอเด้
โอ้ ครับปู่ ครับ
เออคันคันบ่มีสะพานบุญห้องน้ำพอบ่แล้วดอก
ครับปู่
ไม่ที่แรงคือปูน <laughs> แรงไปซื้อใต้เบิดมือมือมือนี้มือว่านคือกัน
อ๋อ ครับ
เออแล้วแล้วเดี๋ยวห้องเดียววันสุดท้ายแล้วบ่เอาบ่ต่างแล้วกัน
อ๋อ อันนี้ปู่ทำห้องน้ำไว้ให้ ไว้ให้ ไว้ให้ญาติโยมใช่ไหมครับปู่
แม่เอ้ยแม่โยมข้าคนมาพักผ้าอาศัยน้ำลูกเอ้ยจะได้มีห้องน้ำห้องน้ำอาบห้องน้ำนั่นละไอ้ส่วนตัวของญาติโยมนั่นละ
ค่ะ
ครับ
เพื่อนไฟก็ต่อแล้วเรียบร้อยเบิดผู้ห้องแล้ว
ครับปู่
เดี๋ยวห้องเดียวสุดท้าย
ค่ะ
อืม ครับ
เออกับเขางวดนี้ก็แล้วพอดีละอันโยมเอ้ย
ครับ อืม
อืม
ก็ อัน ได้โชคได้ลาภกับปู่งวดนี้จะได้ร่วมกันสร้างห้องน้ำให้กับปู่เหลือห้องเดียวใช่ไหมครับปู่
จังว่านี่ เออ ลูกหลานเขาเจ้าตัดตัวลูกเขาเจ้าตัดตัวงวดนี่มัน
อ๋อ ครับ
เออพอให้ไปมัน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 เนี่ยละเข้าหาที่เนาะ
ครับ
เขาเจ้ามาตัดหาออกเรียนเข้าชี้ตัวเดียววันนี้
โอ้
อาญะเลยลูกเอ้ยวันนี้
ครับ ครับ ครับ
คนถือหลายตัว
ครับ
ตอนแรกก็มิดอยู่สามตีมือหามือมาเอามิดได้ยินแต่ว่าบ่มีผู้ใดโทรมานี่แหละปู่ท่าน
อ๋อ ครับ
เออใจใจห้อนก้อนไฟหลาย มันสิค่อยเป็นค่อยไปนั่นแหละ
ครับ
เออน้ำน้อยค่อยไหล อย่าเป่าใจเย็นๆเพราะว่า
ครับ
พอคันโดนเรามือรุ่นมาโอ้หลายสายอยู่ถ้าคนแก่น้าก็คือกันหนีออกจากบ้านไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
อ๋อ ครับ
เออขอให้รับให้ด้วยเด้ออีหล่าเอ้ยสุผู้สุคนทั้งผัวทั้งเมียนั่นแหละดีอยู่
ครับสาธุครับปู่
สาธุค่ะปู่
อืมเขาเจ้าออกจากบ้านเขาเพิ่นอยู่คนแก่เนาะสัตว์ไม่กี้ว่า
อ๋อครับ
เพิ่นอยู่คนแก่บ้านนี้เพิ่นเลยไปขายลาบขายก้อยอยู่ในเมืองกรุงเทพฯพุ่นละ
ครับ ครับ
เออ
อืม
ก็บ่ปานไหนอันนี้ก็เลย แต่ว่าเขาเจ้าบ่ตัดเสียดายว่าแต่ผู้ผู้บ่ตัดก็เสียดายน้ำคน
อ๋อ ครับ
อืมไม่กี้บอกว่าฟังอู้หลายสายตัวละก็ หลายหลาย
อืมครับก็
จักผู้ใดแง่นี่จักผู้เฒ่าจักผู้หนุ่ม
ครับ
ทั้งแม่ผู้เจ็ดพุ่นแม่ฮอดพุ่นแม่ปลาประจวบที่นี่ขันธ์
ครับ
เออ แม่พลอยอยู่ประจวบ
ครับอันถ้า
เออแม่
แนวทางงวดนี้เข้าอีก
อืม
FC ก็จะได้ร่วมกันช่วยกันสร้างห้องน้ำให้ปู่นะครับถ้าได้โชคได้ลาภงวดนี้
จังว่าลูกหลานเอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะคือพ่อกันจะให้ถือคือกันเนี่ยล่ะได้วิ่งว่อนภาวนาจิตเจ้าของเนี่ยละ
ครับ ครับ
เพ่งเล่งหาตัวเลขให้ญาติโยมเพิ่นได้รับ
ครับ
นี่กับมันเข้างวดนี้ก็เป็นงวด ที่หกเนาะ
โอ้งวดที่หกแล้วใช่ไหมครับปู่
มันหาได้นะงานลูก
ครับ
เออหลวงปู่ว่ามันหาน่ะล่ะงวด
อืมครับ
งวดที่ผ่านไปน่ะ
ครับ
เออมาที่นี่งวดที่หก
อืม
เออปู่จำได้อยู่
ครับงวดที่หก
งวดที่หก
อืมครับ
ปวดขาไหมล่ะ ปวดขาย่างไปบินสบายบ่ได้ก็เลยบ่บินสองมือสามมือเลยเด้
อ๋อครับ
โยมเพิ่นว่าบ่ต้องไปดอกปู่ท่าน
ปู่ปู่เป็นอะไรครับ
ปวดขา อืมก็เลยอ้าววันจิตรถรับโทรศัพท์ยามใดก็เอาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อืมครับ
เรียกน้ำมันต์
ครับ
อืมเจิมรถ
ครับ
จะดอกเคาะผูกแขนก็จะแล้วลูก
ครับครับ
เออบ่มีอย่างนี้พอก็ดี
ครับ
แต่แต่วิวันภาวนาของดีๆใช้ตนใช้ตัวไม่ออกไม่ตนไปก็ยัง
ครับ
แต่ว่าส่วนแรกไอ้ส่วนเลขน่ะพอได้มาแล้วล่ะได้แตมือมือไหนเนาะบอกเอ็มมินมือไหนเนาะว่าได้หลายๆเลขนี่
ครับอืมก็หลายวันอยู่ครับปู่เขามาบอกแล้วใช่ไหมครับปู่
บอกแล้วพาไปถวายมือนั้นมือตัวมือตัวที่บอกน่ะถวายปั๊บมันก็บอกเลย
อ๋อครับมีรอบ
อันนี้ปูเน้นหนักเด้อล่ะเด้อให้แม่นจังไดอีกอะให้ฟังพอเว้าซะก่อน
ครับ
บอกญาติโยมเพิ่นไปคันได้ฟังจิตนี้ในสถานที่แห่งนี้ที่ออกอากาศทรงให้ไปเลยเดี๋ยวเนี้
โอ้ครับ
อ่า เฮ้ย
ครับ
มันมาวิ่งว่อนสองมือสามมือแล้ว
ครับปู่
หลังจากถวายผ้าชุดไทย เออปูได้แล้ว บัดที่นี้หนู เดี๋ยวมันออกมาหนูสิขออีกดอก
ครับ
ดีใจแล้วล่ะปูชุดเสียเออสีเขียวอ่อน
อืม
ตามที่ของเขาต้องการ
ครับ
อ่า บัตรอยากบัตรที่นี่อยากได้ชุดนั่งรับนั่งฟ้อนบ้านนี่จักมันชุดใดแล้วบ้านพ่อก็บ่ฮู้แต่ว่าชุดชุดเขียวนี่ทรงไทยแล้วไปแล้ว
ครับ
พอถวายแล้ว อืมถวายเป็นทางการแล้วดีใจตัวละ
ครับปู่
เออ โอ้สมมุ่งมาตรปรารถนาอยู่ตัวนี่
อ๋อครับ
เอาไอ้เลขหางเดียวฟ้าอีกมือเออหาให้มันได้ทั้งสามตัวนี่
ใช่ไหมครับปู่ ครับ
อืมปัจจุบันปูปูก็เคยมั่นใจครับปานนี้นะ
ครับปู่
ที่นี่ปูเลยมั่นใจนี่ชุดนี้
ครับ
อืม แต่ว่ามันจะมาอีกอยู่มันจะมาถามอีกอยู่ว่าซื้อละไปเนี่ยเนี่ยที่ในช่วงนี้ล่ะ
ครับ
เออเขาก็มาสองคนของเขานั่นน่ะเขาก็แย่งกันว่าคือเขาอะไรเด้ก็ได้
อืม ครับ
อืมบอก
อัน
บอกให้ญาติโยมเฮากันได้ฟังคลิปนี้
ครับ รอบนี้มา มากี่คนครับปู่
โอ้มาแห้งเด้อ
อืม ครับ
มาแห้งเลย
ครับ
แต่ว่าผู้ไถ่หงนั่นศูนย์เครียดรับบ่ได้นะหมู
อ๋อ ครับ
เครียดว่าบ่ได้ผ่าอีหยังล่ะผ่าชุด
อยู่ใกล้ๆ
ส่งไทยน่ะ
ครับ
อันหมูหมูได้
ครับ
แล้วหนูกูบ่ได้
อ๋อ
อ่า เลยมีการตกเถียงกันเด้อเนี่ย
ครับ
เออ
อืม
มึงต้องให้เพิ่นมันถือนะมึงได้มึงได้ชุดใหม่แล้ว กูบ่ได้อ่าคันกูได้
ครับ
กูก็ดีเด่นคือกันว่าซั่น
โอ้ ครับ
ในระหว่างสองตัวนี่ล่ะ
ครับปู่
ลูกล่ะ
ครับ
ขัดแย้งกันอยู่ตรงนี้เครียดว่าเจ้าของบ่ได้ส่งส่งไทย
อืม ครับ
อืมเมซี่ก็นำถวายแล้ว
ครับ
พร้อมอาหารหวานข้าวเลี้ยงส่งเรียบร้อยเบิด
ครับ
บ้านนี้ปู่ก็เลยว่าจังจี้อ้าวบ่เป็นหยังลูกหาเออผู้หมู่ได้แล้วค่ะเฮาก็ต้องเอาที่หลังก็จังได้งามมันจังสิงามตัวมาทีหลังทีหลังพอเด้พอว่า
ครับ
แม่นบ่ปู่แม่นเออ ผู้ใดลุงก่อนผู้นั้นล่ะเสียผ้าที่เก่าไว้ได้รู้พอได้ว่าจังจี้
อืม ครับ
เออแม่นนี่ดีที่ผู้อันบ่แม่นจังไหนอันผู้เขาเจ้านุ่งเกียกกี่ถุงแน่เกียกกี่ดินกี่ไร่แน่มันก็เก่าดีบัดที่นี่เฮาที่ได้ไหมเฮาที่งามกว่าเขาบ่แล้วมันเลยหัวจังนี้ล่ะ
อืมครับ อ๋อ ครับปู่
เอออุ้มลูกหัวอยู่โอ้ยเว้ามากเลย
ครับ
เออเถียงกันว่านี่แม่ล่ะ
อืม ครับ แล้วอัน
ในระหว่างเลขสองสองชุดนี้จักตัวใดที่ออกเด้อ
ครับ ตัวไหนครับปู่
แต่เขาก็มั่นใจคือเขา
ครับ
เขาประกาศจุดที่ก่อนเนาะ
ครับ ครับ
สองเจ็ดสามลูก
สองเจ็ดสาม
วงกลมเลยวงกลมแดงเลย
โอ้ อัน เป็นตัวเลยใช่ไหมครับปู่
กูก็มันบุกกิ้งลูกบุกกิ้งลูกบัดเลยเดี๋ยวนี้
ครับ
แสดงมันกำลังฟังอยู่
ครับ
ที่ด่วนที่สุด
อืม ครับ
เอ่อตัวร่องบาทนี่
ครับ
ตัวเครียดว่าบ่ได้นี่ คือเจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ดศูนย์ห้า
นี่ละสองสองตัวคำ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่ลึกลับนะคะท่านผู้ชมทางช่องนำเสนอ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะพรุ่งนี้ก็จะเข้าไปหาปู่ที่วัดนะคะ ก็ฝากเข้ามาติดตามรับชมรับฟังด้วยนะคะ จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ